เหตุผลที่คนต้องมีเพื่อน อาตมาภาพขอตอบว่า หนึ่ง เหตุผลในทางจิตใจ นั่นก็เป็นเพราะว่ามนุษย์ยังคงรู้สึกบกพร่อง จึงต้องการใครสักคนหนึ่งมาเติมเต็ม ทำให้จิตใจรู้สึกอบอุ่น รู้สึกมั่นคง รู้สึกว่าชีวิตนี้มีใครที่มาเห็นคุณค่าของตัวเองอยู่ใกล้ๆ สอง เหตุผลในทางสังคม เคยมีผู้กล่าวเอาไว้ว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคม ดังนั้นมนุษย์จึงจำเป็นต้องพบปะด้วยกิจการงานต่างๆกับคนนั้นคนนี้อยู่เสมอ นี่ก็เป็นเหตุให้มนุษย์ต้องอยู่รวมกันเป็นกลุ่มเป็นหมู่เป็นคณะและเป็นสังคม สาม เหตุผลในเรื่องของการทำมาหากิน ถ้าเรามีเพื่อนเวลาเราทำมาหากินประกอบสัมมาอาชีพอะไรก็ตาม ก็จะประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย เหมือนที่สำนวนจีนเขากล่าวเอาไว้ว่า นกไม่มีขน คนไม่มีเพื่อน ยากจะเลื่อนตัวเองขึ้นสู่ที่สูง